เรามาถึงแล้วนะครับ Times Square หลังจากที่เดินทางจาก LA มานะครับ
แล้วดูวิววันนี้สิคะ นี่
แล้วก็ตรงนี้เขาปิดถนนหมดเลยครับ อารมณ์เหมือนตลาดนัดเลียบด่วนบ้านเราเลยครับ What's up ทุกคน เราสองคน TJND ปี 2020 เราได้ซื้อรถตู้ และเปลี่ยนให้มันเป็นรถบ้าน เพื่ออาศัย เดินทาง ทำงาน และท่องเที่ยวทั่วอเมริกา การเดินทางของเราสองคนจะเป็นยังไง ติดตามกันได้เลยครับ Good morning ครับ สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้เราอยู่ที่รัฐแมสซาชูเซตส์นะครับ เป็น Rest Area ก็ผมตื่นนอนแล้วนะครับ แต่ตายังบวมอยู่เลย เดี๋ยวมาดูบรรยากาศข้างนอกกันครับว่ารอบๆผมมีอะไรบ้าง นี่ครับข้างๆผมก็มีรถ camper van โอ้นี่เขาเพิ่งตื่นครับ น่าจะกำลังจะออกเดินทางแล้ว เดี๋ยวมาดูครับว่าแฟนผมทำอะไรบ้าง อยากรู้ว่าทำอะไรอยู่เพราะตื่นเช้าเหลือเกิน ทำอะไรอยู่
รีบเคลียร์งานให้เสร็จค่ะ จะได้ไปเที่ยวสนุกสนุก
นี่ครับ ฝั่งขวามือผมเนี่ยคือปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มก๊าซแล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นไฮเวย์เลย บรรยากาศตอนเช้าวันนี้แดดดีครับ แล้วก็อุณหภูมิข้างนอกเนี่ย ร้อนกว่าในรถนะครับ ในรถผมเนี่ยมันอยู่ประมาณ 18-19 องศา แต่ข้างนอกผมว่าน่าจะสัก 25 องศาครับ จริงๆ ตรงนี้เป็นที่ชาร์จรถเทสลานะครับ แต่เขายังไม่เปิดให้บริการเขายังซ่อมอยู่ครับ เดี๋ยวขอไปเทฉี่ก่อนนะครับ ในอเมริกาเนี่ยเขาไม่ค่อยมาสนใจหรอกครับว่าผมจะไปเทฉี่ในห้องน้ำหรือจะอะไรหรือเปล่าตราบใดที่เราไม่ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนและไม่ผิดกฎหมายเนี่ย เขาไม่ว่าอะไรเลยครับ แล้วตอนนี้ผมเทเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถังโล่งๆครับ ก็ถังหนึ่งก็ใช้ได้อยู่ประมาณแม็กซิมัม2วันนะครับ แต่ว่าเรารู้ว่าใน NYC เนี่ยน่าจะหา ที่ดัมยากเราก็เลย พยายามเคลียร์ทุกอย่างให้โล่งที่สุดก่อนที่จะเข้าเมืองครับ เรียบร้อยแล้ว อ่ะขึ้นมาบนรถแล้วครับ เตรียมตัวออกเดินทาง
คอมให้แล้วเนี่ย
พร้อมยัง
ฮะ
พร้อมหรือยัง
เดี๋ยวปิดคอมแป๊บนึงไปซักผ้าก่อนนะ ค่อยชงกาแฟ
ร้านซักผ้าที่เราจะไปนะครับ ก็อยู่ประมาณ 20 นาทีจากที่นี่ 17 ไมล์ครับ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ เดินทางต่อแล้วครับ เลี้ยวซ้ายก็ถึงร้านซักผ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวขอจอดรถก่อนนะจ๊ะ ทำอะไรอยู่
วันนี้ทำลาบนักเก็ตค่ะ
โอ้ดูน่ากินมาก
เมนูเร่งรีบ เสร็จแล้วค่ะ
Thank you. อร่อยมากครับ ตอนนี้กำลังจะขับเข้านิวยอร์กแล้วครับ อีก 4 ชั่วโมงกว่านะครับ คิดว่าคงถึงครับผม อีก 20 นาที เราจะเข้าไปที่เกาะ Manhattan แล้วครับ ก็ต้องเข้าไปลุ้นครับว่าเราจะได้ที่จอดรถใน Manhattan ตามไปดูกัน นี่ครับ ข้างหน้าเราเป็น Times Square แล้วนะครับ ก่อนที่จะไปหาที่จอดรถเนี่ย เราแวะมาดูก่อนว่า Times Square ในคืนวันเสาร์เป็นยังไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง Times Square
สุดยอดคนเยอะมาก ไม่นึกเลยว่าพวกเราจะขับรถมาถึงที่นี่อะ
<laughs> วุ่นวายมากเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราติดอยู่ตรงแยก Times Square พอดีเลยครับ เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
คือแสงมันเยอะมากอะดูแบบป้ายไฟคือแบบป้ายไฟเยอะมาก
ตอนนี้เราออกมาจาก Times Square แล้วนะครับ ไปดูว่าโซนที่เราดูไว้เนี่ย เราจะได้ที่จอดกับเขาหรือเปล่า Good morning ครับ เดี๋ยวผมตื่นแล้วนะครับ จะแปรงฟันแล้วก็จะออกไปออกกำลังกายครับ ตื่นได้แล้ว
เมื่อคืนนอนดึกอะ
เร็ว ตื่นแล้วเร็ว จะไปวิ่ง Central Park
โอเคเออกดถ่ายทำไมอ่ะ
เร็วเร็ว
ปิดกล้องก่อน
สวัสดีตอนเช้าครับ
Morning.
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ เกาะ Manhattan นะครับ แล้วก็ผมปลุกแฟนผม เราสองคนจะไปวิ่งออกกำลังกายกันที่ Central Park ครับ ข้างหลังเราเนี่ยก็คือรถนะครับ เราจอดทิ้งไว้ครับ วันนี้วันอาทิตย์ใครจะมาเที่ยวนิวยอร์กนะครับ วันอาทิตย์เป็นวันที่ดีที่สุดคือจอดรถฟรีครับ หมาตัวนี้เห่าหมารูปปั้นครับ น่ารักมากเลย
แก๊งน้องหมาเยอะมากค่ะ ดูแบบทุกตัวมีความสุขมาก
ข้างหลังผมนะครับเป็นถนนครับ แต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะปิดไว้ให้สำหรับคนปั่นจักรยานแล้วก็ออกกำลังกายกัน แล้วก็ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจอห์นเลนนอน Memorial ครับ ที่มีกระเบื้องโมเสกเนี่ยวางกันแล้วก็ทำเป็นคำว่า Imagine นะครับ เพื่อระลึกถึงจอห์นเลนนอนที่จากไปครับ เราเดินออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอีกฝั่งหนึ่งของ Central Park ถนนตรงนี้ปิดนะครับให้คนออกกำลังกายเพราะเป็นวันอาทิตย์ แล้วก็วิวข้างหลังสวยมากเลยครับ ได้ทั้งวิ่งนะครับ วิ่งเบาๆ แล้วก็เดินชม Central Park นะครับ แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะไปหาของกินครับ โดยการขี่ e-bike ของเราไปเหมือนเดิมครับ ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ แล้วก็ออกไปหาของกินกัน รถซิ่งครับ รถซิ่ง
จอดอยู่ตรงหัวถนนของถนนเบอร์ 66อะค่ะ อยู่ติดกับ Central Park เลย อยู่ที่นิวยอร์กช่วงนี้ก็งดทำอาหารนะคะ เพราะว่าอาหารวีแกนที่นิวยอร์กเนี่ยขึ้นชื่อมากๆ มีร้านอร่อยเยอะมากค่ะ ถ้าไม่ทานก็ถือว่าพลาด วันนี้จะไปทานอาหารจีนเป็นอาหารวีแกนแต่เป็นสไตล์ฮ่องกงนะคะ ก็จะมีแบบหมูแดงเจฮะเก๋าเจ คือคิดถึงมาก อยากกินมากค่ะ แล้วดูวิววันนี้สิคะ นี่
Thank you. Okay, bye bye. เตรียมตัวเดินทางแล้วครับ พร้อมไหม
พร้อม เราจะไปกิน อาหารฮ่องกง
เดี๋ยวเราออกเดินทางแล้วนะครับ เป้าหมายแรกคือไปกินก่อนครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอล็อกจักรยานก่อน เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่นิวยอร์กครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ร้านบุดด้าโบไดนะครับ เป็นร้านวีแกนครับ อาหารจีน มีเมนูถูกใจหรือยัง
มีวันนี้อยากกินหมูแดงเจซาลาเปาหมูแดงเจฮะเก๋ากุ้ง คิดถึงมากๆ
น้ำตาไหลครับ
กินด้วยกินด้วย ไม่ได้กินหมูแดงมาประมาณ2 ปีแล้วค่ะ อืม อร่อยอ่ะ
น้ำตาไหลไหม
อยากได้ข้าวอ่ะอยากได้ข้าว
อันนี้อะไร
ฮะเก๋ากุ้ง กุ้งที่ไม่ใช่กุ้ง ครั้งแรกกับการกินฮะเก๋าในรอบ2 ปี เอ้ยซาลาเปาหมูแดง ดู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  นี่ โอ้ยมือสั่นมือสั่น <laughs> อร่อย
ทั้งหมด 37.90 เหรียญนะครับ 7.7 ทั้งหมด 45 เหรียญ ประมาณ 45-46 เหรียญครับ ประมาณ 1,400 ครับ 1,400 นิดๆ
ถือว่าไม่แพงนะคะ เทียบกับกินติ่มซำที่กรุงเทพ
ใช่ครับ โดยเฉพาะเราอยู่ใน Manhattan นะครับ ถึงแม้ว่าทิปไป 20% แล้วราคาก็โอเคแล้วครับ แสดงว่าตอนนี้เมืองไทยเนี่ยค่าครองชีพสูงมากโดยเฉพาะกรุงเทพข้างในครับ
<gasps> อร่อยมาก หมูแดงอร่อยมาก เฮ้ยแก้วเล็กกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอ่ะ
อร่อยไหม
อันนี้ดีมาก
นี่รสอะไร
เป็น vanilla flavor black tea ค่ะ
เดี๋ยวขอลองหน่อย
อันนี้คือ
เราสองคนก็มาถึงจุดชมวิวนะครับเทพีเสรีภาพแล้วคิดว่าอีกวันสองวันข้างหน้าเนี่ย จะได้ไปกันเนาะ แล้วก็ นี่ครับ
Life is a winding road,
ขอกินหน่อย
เอามาด้วย
no telling where it goes.
ของเราหมดแล้ว
นายแย่งของเรานะ
Driving through days and nights,
ข้างหลังผมเนี่ยนะครับมองไปไกลๆนู้นคือเทพีเสรีภาพนะครับก็ วันนี้เนี่ยฟ้าหม่นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ
I really wanna know, really wanna know.
ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงCharging Bull แล้วนะครับ Charging Bull เนี่ยจะเป็นตัวแทนของตลาดหุ้น Wall Street ที่อยู่ในเกาะ Manhattan ในรัฐนิวยอร์กครับก็ใครไปใครมาก็ต้องมาถ่ายหมดนะครับโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับคนเยอะมากเลยครับ
ตอนนี้พวกเราก็มายืนอยู่ข้างหน้า Chelsea Market แล้วนะคะ
เดี๋ยวพาเข้าไปดูกันครับ
ค่ะ
ข้างใน Chelsea Market นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินครับ ของกินเยอะมากๆเลย แล้วก็ จะมีของพวกแบบทำมือของ handmade ของอะไรบ้างนะครับ ก็ดูเก๋ๆดีครับ
เหมือนจตุจักรที่เมืองไทยเลยค่ะ ไม่แปลกใจเลยฝรั่งมาเห็นจตุจักรแม่งแบบว่า ทุกคนจะตกใจมาก
ใช่ใช่ เรามาถึงแล้วนะครับ Times Square หลังจากที่เดินทางจาก LA มานะครับ เป็นการขับรถข้ามฝั่งที่คุ้มค่ามากเลยครับ เป็นไงบ้าง
เราทำสำเร็จแล้ว หลังจากโดนรถชนครั้งที่แล้วนะคะ
หลังจากโดนรถชนมาครับ ก็เราถือว่าเรามาแก้แค้น Times Square ได้สำเร็จนะครับ ในระหว่างทางนะครับที่เรากำลังจะขี่จักรยานกลับไปที่รถเนี่ยเราผ่านถนน 6th Avenue นะครับแล้วก็ตรงนี้เขาปิดถนนหมดเลยครับแล้วก็ มีสตรีทฟู้ดมีของขายอารมณ์เหมือนตลาดนัดเลียบด่วนบ้านเราเลยครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างตามผมมาครับ ข้าวโพดปิ้งครับบ้านเราเท่าไหร่ฝักหนึ่ง10 บาท15 บาท20 บาทใช่ไหมแล้วแต่ตามตลาดที่ขายกันนะครับที่นี่ข้าวโพดปิ้งฝักหนึ่งนะครับ4 ดอลลาร์หรือประมาณ120 บาทครับ กลับไปกินข้าวที่รถดีกว่า แล้วก็ข้างหลังผมนะครับ นึกถึงของจตุจักรหรือว่าแถวตอกข้าวสารบ้านเราเลยครับแต่ที่นี่เนี่ยแพงกว่าเยอะครับ เจอร้านขายผลไม้ครับที่เห็นนะครับแตงโมอย่างเดียวเนี่ย5 ดอลลาร์ครับหรือประมาณ150 นิดๆนะครับส่วนแตงโมแล้วก็แอดอย่างอื่นด้วยนะครับ8 ดอลลาร์ครับหรือประมาณ240 บาทครับบ้านเราเท่าไหร่บ้านเราแตงโมเนี่ยรถเข็น10 บาทใช่ไหม หรือว่าแพงเต็มที่เลยรถเข็นข้างทางก็20 บาทก็กินจนอิ่มแล้วครับคิดดูว่าแพงกี่เท่าครับผลไม้ที่นี่ Modified, right?
Yeah, I modified the battery. I changed the battery.
How much are these bikes? How much they go for usually?
This is 2000.
Thousand?
25?
Yeah, I changed the battery. Only battery is 600.
So you go to the maximum
Yeah, every time.
Every time?
<laughs> It's motorcycle tire.
It's not bike.
<laughs> No, it's not bike.
Don't call it bike.
Yeah.
<laughs>
เมื่อสักครู่ตอนเข็นรถผมอยู่นะครับ ก็มีเจ้าของร้านครับ ขายเสื้อผ้าเนี่ยเขาทักรถเราสองคน แล้วเขาก็พามาดูรถเขาคือคันนี้ครับ เขาบอกว่าเขา modify นะครับ วิ่งได้ถึงประมาณ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เขาบอกมาครับว่าค่าเช่าที่เขา 1 วันนะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ 500 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 15,000 บาทครับ นี่คือขั้นต่ำนะครับ แล้วแต่ถ้าที่ใหญ่ก็จะแพงมากกว่านี้อีกครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับไปที่รถของเราแล้วครับ หลังจากที่ใช้เวลาเต็มที่เลยครับ 1 วันเต็มใน Manhattan ครับ ถึงรถเรียบร้อยแล้วครับ ก็วันนี้เนี่ยเราออกไปตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ กลับมาประมาณ 5 โมงเย็น คิดดูเลยครับ 1 2 3 4 ไปทั้งหมด โอ้โห ทั้งวันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนขอจบทริปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราขอไปพักผ่อนเก็บจักรยานแล้วก็กินน้ำก่อนครับโอ้โหวันนี้เหนื่อยมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ดี
หรือว่าจะเอาหน้าเข้าไปแล้วถอยหลังเข้าไป
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ